สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาสุ่มดูอีกแล้ววิดีโอนี้อาจจะเหมาะกับคนที่อาจจะยังอยากถามไถ่หรือว่านึกถึงคนเคยคุย เคยรักหรือ เคยมีความสัมพันธ์กันมานะคะ ก็ นะคะเราจะมาดูกัน เดี๋ยวไปสุ่มดูว่าเขาใครนะ ลักษณะคร่าวๆ แล้วก็เราจะมาดูไพ่เป็นไพ่ Oracle นะคะ ดูความรู้สึกในใจ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาสับไพ่ทาโร่กันก่อนนะคะ ไพ่ทาโร่เรามาดูลักษณะคร่าวๆของเขาก่อนสัก3ใบแล้วกันค่ะ ว่า คนคนนี้เขาเป็นใครยังไงเนาะนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ยึดติดกับคนเก่าแล้ว หรือว่าไม่ได้อยากทราบหรือรู้เกี่ยวกับคนเก่าแล้ว ก็อาจจะฟังเล่นๆขำๆได้นะคะ เพราะบางทีเชื่อว่าในบางคนในบางความสัมพันธ์ คนเก่าก็ยังมีอิทธิพลต่อใจ หรืออาจจะ ยังมีคุณค่าสำหรับคุณน่ะ มันก็แล้วแต่คนเนาะ นะคะ ก็ลองดูค่ะสำหรับใบแรก ก็ เมษสิงห์ธนู เมถุนตุลกุม โอ้โห <laughs> แล้วก็พฤษภกันมังกรค่ะ คนคนนี้นะ โอ้น่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือ ถ้ายังไม่มีก็คือ เขาคู่ควรสมควรละมันถึงจุดที่เขาวางแผนนะ อีกแง่นึงค่ะ ก็คือเป็นคนที่รักครอบครัวนั่นแหละ รักครอบครัวมากๆ มีสัตว์เลี้ยง มีสมาชิกในครอบครัวที่แบบดูอบอุ่นน่ะ นะคะ ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนาะ ก็น่าจะเป็นคนที่พอมีเงินไม่ได้พอ แต่คือเป็นคนที่มีเงินเลยล่ะนะคะ แต่ ปัญหา ความรู้สึกก็เป็นคนที่หนักเอาการเหมือนกันนะคะ คือถ้าเรื่องเงินอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่หรืออีกแง่จะว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวคุณจะเห็นว่า เขาน่าจะมีปัญหาอะไรที่มันก็รุมเร้าอะนะทำให้เอาเหนื่อย หรืออาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะ เกี่ยวกับหลัง นะ อาจจะแบบ นอนสลบสลายนะคะ แบบรู้สึกเพลีย เพลียมากๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นคนแต่ถ้าเรื่องงานนี่ก็เป็นคนเก่งงาน เป็นคนเก่งงาน แล้วก็น่าจะแบบมีไอเดียอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อย ก็อาจจะนั่นแหละค่ะ ไอเดียเหล่านั้นบางทีมันก็ทำให้เขาเหนื่อยล้า แล้วก็มันก็อาจจะมีปัญหาอะไรจุกจิก ตามมานะคะ คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ คือ สองขั้วหลักๆเลยอะ คือดูสมบูรณ์เต็มที่เป็นคนเก่งแต่ในขณะเดียวกันก็ เป็นคนที่ดูมีปัญหาชีวิตเหมือนกันนะ ดูหนักหนาเลยค่ะ ปัญหาคนคนนี้ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ Oracle ค่ะ เขาบอกว่า โอ้ เขายังอ่านข้อความเก่าๆที่เคยคุยกับคุณนะ อ่านแล้วอ่านอีก เช็คแล้วเช็คอีก อ่านอยู่ซ้ำๆนั่นแหละ นะคะ อ๋อ ถึงแม้จะอยู่ห่างไกล ไม่ได้คุยกัน แต่ก็ยังรู้สึกถึงอะค่ะ ยังรู้สึกถึง หลายสิ่งหลายอย่าง เตือนเขาเกี่ยวกับคุณ ทำให้เขานึกถึงคุณอยู่เรื่อยนะคะ ตัดสินใจที่จะทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขา เริ่มก่อนเลยนะคะ มันมีความจำเป็นบางอย่างที่ต้องปล่อยกันไปอะค่ะ อาจจะเป็นคนมีครอบครัวแล้วแน่เลยอะ เพราะว่าเนาะตามไพ่ที่พูดไปเนี่ย ตอนนี้ค่ะ ก็น่าจะเกี่ยวนะ อู้ เขารักคุณนะ คือที่บอกว่ามีครอบครัวอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ ก็ในบางคนเนาะ เนี่ย ดูสิคะ คือเขาไม่สามารถให้คุณใกล้ชิดเขาไปมากกว่านี้แล้วอะ นั่นแหละ ก็แสดงว่าเขาอะมันต้องมีอะไรที่แบบ ทำไมอะ คนเราเนาะ ถ้าเกิดจะคบจะคุยจะอะไร มันก็ต้องได้สิ มันต้องเปิดใจและพร้อมรับ แต่นี่กลายเป็นแบบว่า เอ้า หนีนะคะ เนี่ย คุณและเขามันยัง คือมันไม่ถูกเวลา เจอกันในวันที่มันไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะที่นี้คือเวลามันไม่ใช่เวลานี้ หรืออาจจะสายเกินไป การพบเจอของคุณกับเขา มันสายเกินไป หรือเปล่า นะคะ แต่ก็ยังรอนะ แสดงว่าเลือกที่จะห่างหาย หนีหาย แต่ก็ยังแอบรอสัญญาณจากคุณ คุณไม่เริ่ม เขาก็คงไม่เริ่มนะเนี่ยดูแล้ว ก็อาจจะด้วยความอะไรสักอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า ไม่กล้าทักแล้วหรือเปล่า หรืออาจจะด้วยอย่างที่บอกค่ะ มันเป็นช่วงเวลาแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ มันจำเป็นต้องปล่อยกันไปค่ะ ก็เลยต้องปล่อยให้เป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ย อันนี้ก็ แต่พอเป็นลักษณะเนี้ยก็คืออาจจะเป็นในช่วงที่ตอนที่พบเจอกันน่ะ เขารู้สึกว่า คือมัน ถ้าไม่เจอกันตอนที่สายไปก็คือ <laughs> มัน อาจจะเป็นช่วงที่มันยังไม่เหมาะอะค่ะ เร็วไปอีกอะไรแบบนี้หรือเปล่าที่ทำให้สถานการณ์หรืออะไรบางอย่างอะค่ะ มันไม่ได้อะนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกอะนะคะ ดูแล้วคือเหมือน น่าจะมีปัจจัย ภายนอกปัจจัยอื่นๆนอกเหนือจาก ใจอะนอกเหนือจากความรู้สึก เพราะความรู้สึกก็น่าจะมีให้อย่างแน่นอน แต่ มีปัจจัยภายนอกที่เข้ามามีอิทธิพล นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก เข้ามามีอิทธิพลแล้วก็ทำให้คุณกับเขาเนี่ย มันต้องแยกทางแยกจาก มันต้องหยุดคุย มันต้องหยุดติดต่ออะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ